ค่ะก็ clip ที่ส่งมาก็เป็นเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะคะก็คือเราจะรณรงค์ให้นักศึกษารับรู้ว่าการมาเรียนมหาวิทยาลัยควรมาศึกษาหาความรู้ในทางที่ดีอะค่ะไม่ใช่แบบว่าเลิกเรียนไปแล้วจะแบบไปอยู่ร้านเหล้ามันจะทำให้แบบชื่อเสียงของมหาลัยเสื่อมเสียไปด้วยอะค่ะ
나 어떡해요 언니? 내 말을 들어봐. 내가 사람을 언니? 모르겠어요. 참 엉뚱하다 맨날 나만 놀리지. 내가 정말 예뻐? 그렇다는데.